ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ปู family ค่ะ วันนี้พบกันในช่วงเย็นนะคะกำลังจะ ไล่วัวกลับเข้าบ้านนะคะ ลมมาแล้ว ลมแรงเลย ลมอยู่กลางทุ่งแรงมากเลยนะคะ ฟ้ามืดมาเลย ช่วงนี้ก็เวลา ยังไม่ถึง5 โมงเย็นเลยนะคะ แต่ว่าดูแล้วพอมืดมาเนี่ยฝนก็จะเริ่มมาเลยนะคะ ลมก็จะเริ่มแรงขึ้นนะคะ เราก็จะไล่วัวเข้าบ้านกันแล้ววันนี้นะคะ แต่ว่าน้องวัวยังกินหญ้าเพลินอยู่เลย เพราะว่า อากาศดีค่ะ อากาศเย็นน้องวัวก็เลย กินหญ้าเพลินนะคะ วันนี้อากาศตอนกลางวันร้อนมากนะคะ อย่างที่คาดการไว้เมื่อเช้าว่าวันนี้แดดออกแต่เช้า แดดออกแต่เช้าเนี่ยก็น่าจะร้อนนะคะ น่าจะร้อนก็เป็นตามที่ได้คาดการไว้นะคะ ก็คือ อากาศเนี่ยร้อนมากตอนช่วงกลางวัน แดดออกแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าพอช่วงบ่ายมาเนี่ย นะคะ ท้องฟ้าก็จะปกคลุมไปด้วย เมฆนะคะ แล้วก็ ลมก็จะแรงมาก ลมเริ่มแรงแล้วค่ะ แล้วก็ดูท่าฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะคะ อากาศดีน้องวัวก็ยัง กินหญ้ากันเพลินอยู่เลย ไปเร็วๆ เด็กๆกลับบ้านกันเร็ว ค่ำแล้ว ฝนจะตกแล้วกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเราต้องไล่น้องวัวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องวัวไม่อยากกลับบ้าน เราคงจะต้องได้ไล่น้องวัวแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ ไปเร็วไปกลับบ้านกันไป มาขึ้นมาเร็ว มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเร็วไปกลับบ้านกันเถอะ ไปกลับบ้านลมเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวฝนตกก่อนไปเร็วๆเดี๋ยวเปียก เดี๋ยวไม่สบาย ไปเดิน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  เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว การ์ดพาเพื่อนๆเดินเร็วๆฝนจะตกแล้วไป เร็วๆตาดำเดินเลย เราไล่น้องวัวแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องวัวเขาก็จะเดินไปตาม ริมคันคลองนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าบ้าน น้องวัวมาหยุดตรงนี้อีกแล้วนะคะ ตรงนี้หญ้าจะเยอะ เดินกันมาได้พักเดียวเองเดินหยุดกินหญ้าอีกแล้วไปเดินเดินเดินเร็วเร็วเดินเร็วเดินเร็วไป เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะก็จะต้อง ระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่า หลังจากที่เราดูแล้วน้องวัวอิ่มแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไล่เข้าคอกเพราะว่าพอช่วงค่ำๆมาอย่างเงี้ยฝนมันก็จะเริ่มตกเลยนะคะลมก็จะเริ่มมา น้องวัวไม่ยอมเดินนะคะเราจะต้องลงมาไล่น้องวัวอีกรอบนึง น่าจะกินหญ้าเพลิน ไปเร็วเข้าคอกเร็วฝนจะมาแล้วไปค่ำแล้ว เดี๋ยวฝนตกไปเร็วเดินเดิน เดินเร็วเดินเร็ว ไปเดิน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 กันเร็วเดินกันเร็ว ไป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 เข้าคอก ไปเข้าคอกเร็วเดิน อากาศดีลมพัดเย็นสบายนะคะน้องวัวก็ ไม่ร้อนนะคะน้องวัวก็เลย ไม่ยอมเข้าคอก กินหญ้ากันเพลินเลย ตอนกลางวันมันกินไม่ค่อยได้เพราะว่า แดดร้อนนะคะเขาก็จะเข้าร่มบ่อยมาก ไปเร็วไปเร็ว โอ้หญ้าเต็มคลองเลย วัชพืชขึ้นเต็มคลองเชียว ไป เดินเดินเดิน เดินเร็วเดินเร็ว ไปเดิน ไปเร็วเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว น้องวัวเรา เริ่มเดินมาแล้วนะคะ เดินเข้าคอกแล้ว ตรงนี้เราก็จะมารอน้องวัวตรงนี้นะคะ เพราะว่านี่ทางไปบ้านเรา ทางไปบ้านนะคะ น้องวัวกำลังเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ลมแรงมากเลย ลมแรง น้องวัวเตรียมจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะมากินหญ้า ริมถนน ไป เข้าบ้านไปเร็วคอกเร็วคอกเร็วค่ำแล้ว ฝนจะตกแล้วไป แม่นะ วัวก็เข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าคอกแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ปู family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ